โย สวัสดีครับผมไม่ได้ลงคลิป มานานทุกครั้งเลยแม่งเลย วันนี้เราจะมาแนะนำสัตว์ใหม่ ในห้องวันนี้จะมาเอาเป็น เช้าๆตื่นมาทำอะไรดีกว่านะครับผมจะเป็นแนวที่แบบว่าตื่นมาทำอะไรนู่นหรือว่าทำงานนะครับ ขออภัยนะครับผมที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะจะเป็นลงแค่วิดีโอสั้นอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่า ผมได้ทำงานแล้วนะผมทำงานแบบผมทำงานจันทร์ถึงเสาร์เลยนะผม อาจจะลงคลิปไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าวันอาทิตย์ผมก็อยากพักนะคือวันนี้ผมป่วยผมไม่สบายผมลาหยุด1วันนะครับผม นะผมพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอะคือเห็นที่ว่า วันว่างก็ ผมก็โอเคผมกินยาไปแล้วพอดีผมไม่รู้เป็นไข้หวัดหรือเปล่านะฮะระวังติดด้วยครับใครดูคลิปนี้กรุณาใส่แมสด้วยครับเดี๋ยวติดผ่านเราเตอร์เน็ตไปนะครับผมถ้าใครใช้เน็ตเดียวกับผมนะติดแน่ๆนะครับผม <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับผมขออภัยในมุมกล้องนะพอดีผมใช้โทรศัพท์ในการถ่ายทุกครั้งนะฮะแล้วผมตั้งเป็นอันนี้เป็นแนวตั้งนะครับ คือถ้าเป็นแนวแบบถ้าเป็นคลิปในคลิปอาจจะเป็นยังไงหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมอาจเป็นดูดีไปแนวนี้แล้วกันเอาเป็นว่า ผมจะมา เช้าๆเนี่ยพอดีผมเพิ่งไปเก็บไข่ตุ๊กแกเสือดาวมานะได้2ใบเพราะว่าตุ๊กแกเสือดาวมัน ใครเลี้ยงตุ๊กแกเสือดาวนี่เลี้ยงง่ายนะครับเพราะพันธุ์ผสมพันธุ์ง่ายๆนะครับผมเพราะว่ามันออกไข่ ถ้ามันผสมแล้วตัวเมียมันเก็บเชื้อทุกคนมันจะออกไข่เรื่อยๆเลย5 หรือ 6คัดเลยนะอันนี้ผมเป็นคัดที่2ไม่รู้มันออกไข่ตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่าพอดีผมแน่นอนอ่ะเหมือนหนอนมันไปกัดไข่ไว้ทุกคนมันไปกัดไข่เปลือกไข่กระบองนึงไฟหนึ่งมันรั่ว เพราะว่ามันรั่วมากมากมากผมว่ามันคงไม่รอดแล้วล่ะนะ อีกใบหนึ่งไม่เป็นไรนะแต่ผมเท่าที่สันนิษฐานนะฮะ ดูเหมือนว่ามันจะไข่ตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วทุกคนแล้วเหมือนเชื้อมันบางแล้ว อย่างที่จะบอกว่า ประสบการณ์ในการเพาะเลี้ยงสัตว์ของผมมาเยอะมากนะครับผมใครที่ติดตามผมในเพจแล้วก็ติดตามผมใน YouTube มานานจะรู้ว่าผมอะ เพาะสัตว์พวกเนี้ยเก็บไข่พวกเบียร์สัตว์พวกเนี้ยมาเป็นแบบเป็นร้อย 200-300 ฟองแล้ว โอกาสที่เชื้อราเนี่ยแบบว่าเชื้อราจะติดไม่เคยมีเลยคนเพราะว่าผม ต้องบอกว่าผมเป็นคนที่แบบว่ารักสะอาดมากนะครับผมมั้ง <laughs> คือชุดที่แล้วนะของเบียร์พอดีเฟลมากเลยผมไม่ได้ไข่เบียร์มาประมาณ 5-6 เดือนแล้วเพิ่งได้ไข่เบียร์มาประมาณเดือน2 เดือนที่แล้วมั้ง ได้มาเยอะเลยครับคือแต่ว่า ผมใช้ vermiculite ทุกคน แต่อันนี้เป็นประสบการณ์ผมนะถ้าผิดขออภัยนะผมแต่ประสบการณ์จริงๆนะครับผมไม่ได้พูดมั่วนะครับผม vermiculite เนี่ยครับทุกคนถ้าใช้นานไปอ่ะมันจะมีขออภัยในเสียงแล้วมัน น้ำมูกขึ้นจมูกนะผมมันจะมี เชื้อราทุกคนเข้าใจไหมถ้าคุณเก็บ vermiculite ไม่ดีทุกคนถ้าคุณเก็บแล้วแบบเอาแต่นวกแบบ เอาแบบสมมติว่าเหมือนผมทำอย่างนี้จริงนะครับผมทำอย่างนี้รู้สึก ฟังเป็นประสบการณ์ก็พอนะผมนะ อย่าไปทำตามผมนะผมใช้คำมันพอตอนที่เบียดออกจากไข่ใช่ไหมผมก็จะเอาตัวเบียดออกเดียวแล้วเกือบเปลือกไข่อะผมก็จะไม่ทิ้งเว้ยคือจะไม่ใช่ไม่อยากทิ้งเว้ยทุกคนแต่ลืมเว้ยก็แบบช่างมันแล้วกันเนาะแบบอารมณ์นี้จริงๆนะทุกคนนะครับแบบช่างมันแล้วก็พอมีไข่อีกทีนึงชุดเนี้ยผมก็เลยใช้ชุดนั้นออกมา แต่ว่าผมลืมไปว่ามันเราไม่ได้คุมอันนี้มันไม่ได้คุมอะไรนู่นนี่นั่นมันทำความสะอาดไว้ทุกคนเข้าใจไหม แต่ผมก็ทำการใช้ไม่เกิน2วันทุกคนเชื้อรากินแน่นอนครับมันกินทั้งทุกใบเลยทุกคนไอ้ใบที่มีเชื้อก็โดนกินกันนะคือผมเลิกด้วยกินเพราะว่า เลิกไม่ใช่เลิกทุกคนคือผมไม่ค่อยมีเวลาเว้ยทุกคนเข้าใจไหม ไม่ค่อยมีเวลานะขอไฟนะฟังผมไม่ได้ก่อน นะไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าผมทำงานด้วยไงผมนะการเลี้ยงสัตว์นี่มันก็ควรมีเวลาให้เขาบ้างนะฮะ แต่ผมทำงานแบบเต็มรูปแบบผมตื่นแต่8 โมงเช้ากลับบ้านก็เกือบ6 โมงเย็นแล้วเว้ย มันเหนื่อยมากนะผมนะ ไม่ฟังไม่ต้องฟังเยอะนะ อันนี้ครับอาจจะ ขออภัยนะเปลี่ยนผมก็อย่างเงี้ย ที่มีหมาน้ำ จะพังเรื่องหมาน้ำก่อนแล้วกันนี่2ตัวไอตัวดำตัวผู้นะไอตัวสีขาวตัวเมีย ผมจะไม่ค่อยถ่ายหน้าผมแล้วกันผมถ่ายแบบนี้นะ ถ่ายแบบนี้ โอเค ผมจะมา บอกวิธีการเลี้ยงหมาน้ำนะฮะแบบว่า สไตล์คนที่ไม่ค่อยมีเวลาแบบของผมแบบ 100% เลยนะผม คือที่จริงๆวันนี้ผมเพิ่งเปิดแอร์นะทุกคน ผมเปิดแอร์ไม่ได้เพื่อตัวเองนะคนเมื่อคืนผมไม่ได้เปิดแอร์มา 2-3 วันแล้วเพราะว่าผมไม่สบาย แต่ผมได้มาเปิดแอร์ตอนวันนี้ผมมาเปิดแอร์ให้ตอนเช้าประมาณ20 องศานะเปิดมาตั้งแต่8 โมงละตอนนี้ก็ประมาณ กี่โมงได้วะ ประมาณ10 โมงครับคนเปิดให้น้องเขาเราไม่ได้เปิดเพื่อตัวเองครับคนเราเปิดให้หมาน้ำแล้วก็ ตอนนี้นะครับผมเรียกข้างคือผมจะแบบนะ เนี่ย มีปลากัดเนี่ย เห็นไหม อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับการประสบการณ์คนที่ ไอ้อย่างเงี้ยน้ำขุ่นมากทุกคนแต่ว่า ผมมาเปลี่ยนน้ำผมอันนี้ ฟังเป็น เป็นแนวทางแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ อีกสายหนึ่งของการเลี้ยงหมาน้ำนะสายคนที่เลี้ยงหมาน้ำจะรู้ใช่ไหมครับว่าหมาน้ำเนี่ยจะรักความน้ำที่สะอาดมากนะผม ใช่ครับผมหมาน้ำรักความสะอาดมากเพราะว่าถ้าน้ำสะอาดอาหารถึงครับ โตเร็วแน่นอนครับหมาน้ำจะโตเร็วแบบโตเร็วมาก แต่ถ้าเลี้ยงแบบเนี้ย ของผมเลี้ยงได้นะคนแต่ว่าผมไม่แนะนำนะไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่าแต่ที่คนรู้ใช่ไหมว่า คนที่เป็นแฟนคลับของผมอ่ะจะรู้ว่าผมเลี้ยงหมาน้ำมาตั้งแต่ ผมเลี้ยงตั้งแต่มันเป็นไข่เลยทุกคนอันนี้คนละชุดนะฮะแต่ที่รู้ผมจะเลี้ยงหมาน้ำ4ตัวสีเหลืองนะฮะสี เลี้ยงตั้งแต่แบบทุกน้ำทุกนู่นลองหมดเลยครับผมลองทุกอย่างครับเลี้ยงแต่ยังไม่เคยลองด้วยน้ำประปานะฮะพวกน้ำที่มีคลอรีนผมไม่ลองนะผมไม่กล้าขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าอันเนี้ย นะพอได้อยู่นะครับผมลองแล้วแต่อย่าทำตามดีกว่านะครับผมเลี้ยงแบบ ตัวอื่นเขาเลี้ยงดีกว่าอันนี้ผมเลี้ยงเพื่อทดลองด้วยเหมือนกันว่ามันอยู่ได้ไหมแต่ว่าผมเนี้ยตู้แบบเนี้ย ผมอะเลี้ยงไว้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วทุกคนมันไม่เป็นไรนะสังเกตถ้าหมาน้ำมันอาการไม่ดีนะไอ้ตรงเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมไอ้ตรงแดงๆอ่ะมันจะแบบมันไม่แดงขนาดนี้ไว้ทุกคนแต่ผมไม่ได้ปรับผ้านะ แต่ทุกคนรู้ใช่ไหมเพราะว่าผมไม่ปรับภาพอยู่แล้วดูมุมกล้องก็รู้ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวผู้นะ สวยดี ผมเลี้ยงไว้ดูเล่นนะครับไม่ได้กะไว้เพาะพันธุ์แต่ถ้า มันให้ไข่จริงๆผมก็จะเป็นเพาะพันธุ์อย่างตุ๊กแกโซดาผมแพลนว่าจะเอาไปเพาะพันธุ์แล้วฮะเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายดีแต่ว่านะ หาต้องถึงนะ เห็นไหม หายใจน้ำเนี่ยระดับน้ำสูงมากเลยทุกคนเห็นไหม เขาบอกว่าใครบอกว่าน้ำต้องต่ำๆนะฮะเพื่อให้หมาน้ำ คือผมอันนี้ผมทดลองนะครับผมและผมไม่อยากพูดซ้ำอ่ะเข้าใจไหมฟังเป็นแนวอย่างแล้วกัน นี้ก็ได้ครับผมเพราะว่าไม่ต้องใช้ออกซิเจนหมาน้ำมันไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะครับผม ประสบการณ์ของผมนะถ้าเวลาหมาน้ำเป็นป่วยหรือว่าหมาน้ำมันอาการไม่ดี มีหลายคนบอกว่าให้จับ ให้แบบว่าอุณหภูมิคุมอุณหภูมิ ผมเคยปิดฝาแล้วเอาไปแช่ในตู้เย็นทุกคนมันก็โอเคเอากันแต่ไม่แนะนำนะครับผม <laughs> ควรรักษาวิธีเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาว่าผมไม่ได้แบบไม่ได้ซาดิสมาอย่างนี้นะคือผมทดลองครับทุกคนถ้าเพราะว่าบางอย่างอ่ะทุกคนใน YouTube ใน Google อ่ะมันแค่บอกมันบอกใบว่าทำงี้ได้แต่เขาไม่ได้ทำเว้ย ผมก็ลองทำดูมันได้ว่ะ หมาน้ำเนี่ยเอาพี่ไว้อย่างนี้มันไม่กลัวกัดกันหรอครับมันไม่กัดนะหมาน้ำมันใช้แรงดูดของปากนะมันจะฟุบแบบนั้น เหมือนเราเวลาดูดน้ำทุกคนมันอย่างนั้นนะครับผม เพราะว่าถ้ามันจะดูดกันเพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งครับคือเหตุผลที่มันดูดกันเพราะว่าเราให้อาหารไม่ตรงเวลาทุกคน สองเราให้อาหารน้อยเกินไปแต่ผมเวลาให้อาหารผมให้เยอะมากนะผม มันจะไม่ดูดกันนะครับ มันจะไม่ดูดกันผมใช้ศัพท์ว่าดูดนะ เดี๋ยวน้องเข้าไปไอตัวขาวชอบเข้ามาเลยนะตั้งแต่รู้ว่าเข้าได้ผมเข้ามาตลอดเลย ไอตัวนี้เป็นหมาน้ำตัวเล็กครับผมเล็กมาก ตัวสีเหลือง ยังไม่ทำความสะอาดเลย อ้าวค่ะหลายคนอาจจะงงว่าเอ้าพี่หมาน้ำเนี่ยผมจะรีบพูดนะเมมพอดีเสียวเมมเต็ม พูดนะเพราะว่าหมาน้ำเนี่ยมันต้อง อึมันเป็นอันนั้นใช่ไหมอึมันเป็นมันไม่ดีอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้ละที่รู้อึมันไม่ดีแต่ว่าเราต้องทำการเปลี่ยนน้ำทุกวันนะผมแต่อันนี้ผมไอ้ตู้เนี่ยผมเปลี่ยนน้ำแค่อาทิตย์ละครั้งเองนะ อาทิตย์ละครั้ง เหตุผลเพราะว่าอะไรอาทิตย์ละครั้งเพราะว่าผมใช้เครื่องกรองครับทุกคนเครื่องกรองเนี่ยมันส่วนช่วยได้เยอะมากๆมากๆมากๆของมากๆอีกทีนึงเลยนะผมเครื่องกรองเนี่ย มันอาจจะแบบมันอะแต่ว่ามันดูดนะคนแต่เราต้องผมยังไม่วันนี้ยังไม่เปลี่ยนเครื่องกรองเลยแบบทำความสะอาดเครื่องกรอง นะฮะไฟเนี่ยผมไม่แทบไม่เปิดเลยนะคนเหตุผลข้อเดียวเนี่ยที่ผมไม่เปิดเปลืองค่าไฟครับอีกอย่างหนึ่งหมาน้ำอ่ะมันไม่มีเปลือกตาเว้ยคน มันจะแสบตานะคนมันไม่ชอบแสงสว่าง นะฮะ แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยถ้าปกติผมก็เปิดหน้าต่างนะทุกคนเปิดหน้าต่างอะไรเงี้ยได้ มันอุณหภูมิเยอะมันก็ไม่เป็นไรทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ไม่เป็นไรทุกคนมันจะเหมือนคนแบบเวลาคนอยู่กลางแดดจะเป็นไงมันจะรู้สึกอบๆร้อนๆใช่ไหมประมาณนั้นแหละทุกคนแต่ว่ามันอยู่ได้นะครับมันไม่ใช่แบบเกิน30องศาจะตายทุกคนมันไม่ใช่แบบนั้นนะฮะ แต่ว่า มันอยู่ก็อยู่ได้ทุกคนแต่ว่ามันจะมันไม่ค่อยดีนะฮะแต่ผมก็ เย็นกลับมาก็คือตอนกลับมาก็เปิดแอร์ให้เขานะ20องศานะฮะ เพราะว่าก็อยู่ได้นะ อาหารพยายามผมให้แต่หนอนนกอย่างเดียวนะเอ้ยไม่ใช่หนอนผมให้แต่หนอนแดงอย่างเดียวนะทุกคน ให้แต่หนอนแดงนะฮะไม่ให้พวกปลาผมกลัวมันเป็นพยาธินะฮะ ความรักษาความสะอาดได้ อันนี้เป็นตู้ตัวใหม่นะขออภัยเสียงมันไม่สบาย อันนี้เป็นตู้ของ Red Eye Skin นะครับ Red Eye Skin นี่ ผมจับไปโชว์ดีไหมวะ แต่คนอาจจะไม่เชื่อว่าไม่มีจริงนะผมขอ ถ่ายให้เห็นว่าเนี่ยคือมันรางวัลแต่ผมไม่อยากกลัวไหมทุกคน ผมเพิ่งเอาเขามาได้เมื่อวานเองทุกคนเข้าใจไหม ผมเพิ่งเอาเขามาได้เมื่อวานนะผมขอ อย่าเพิ่งถ่ายดีกว่า เดี๋ยวผมแค่พูดไปแล้วกันว่าเลี้ยงยังไงบ้างนะครับเป็นพื้นฐานนะครับผม เสียงจะเบาๆผมเจ็บคอมากเลยทุกคนนะ Red Eye Skin เนี่ยนะฮะมันเป็นสัตว์ที่แบบอันนี้เป็นความรู้ของผมอันนี้ตัวที่2นะที่ผมเลี้ยงตัวแรกผมเลี้ยง แบบ 2-3 เดือน4 เดือนก็ไม่เป็นไรนะครับมันปกตินะฮะตัว 2-3 เดือน4 เดือนตัวแรกที่ผมเลี้ยงไม่โดนแดด 100% เลยทุกคนผมเลี้ยงไม่โดนแดด 100% เลยนะ บอกไว้ก่อนผมมาเลี้ยงไม่โดนแดด 100% มันกินปกติอือปกตินะครับผม แต่สิ่งที่จำเป็นของการเลี้ยง Red Eye Skin นะครับผมจำเป็นนะครับนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ นี่แหละนี่แหละ20 องศานะครับผม ใครอยากเลี้ยงตัวนี้ทักมาได้นะตัวเมียนะตัวเมียนะครับผมอายุน่าจะพร้อมผสมพันธุ์แล้ว มั้ง ที่ฟังมาเขาบอกว่า Red Eye Skin เป็นสัตว์ที่ออกไข่บ่อยเหมือนกันนะฮะ บางคนเขาเลี้ยงแบบว่าไม่เก็บไข่นะให้มันโตนี้นี่เลยแต่สิ่งสำคัญต้องชื้นนะฮะชื้นนะฮะในตู้ต้องชื้นนะครับอุณหภูมิต้องอย่าเกิน พยายามอย่าเกิน20องศานะฮะเอ้ยอย่าพยายามอย่าเกิน30องศา นะครับเพราะห้องผมบางนานๆทีเปิดหน้าต่างทีนะอาทิตย์หนึ่งผมเปิดหน้าต่างแค่ 2-3 ครั้งเองนะครับเพื่อไปควบคุมอุณหภูมิในห้องได้ไว้ทุกคนเข้าใจไหม พยายามอย่าเกิน30องศาพยายามนะแต่ถ้าเกินก็ไม่เป็นไรนะครับผม เนี่ยไฟนี่มันไฟเลยพี่ UVB ครับผม มีก็ได้ นะ ใช้ก็ดีมีก็ได้นะฮะแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่า นานๆทีเขาจะออกมาตากทีนึงฮะอย่างน้อยมันกินพวกหนอนนกไว้ทุกคนหนอนนกเนี่ยมันจะได้ดูดซับอันนั้นนะวิตามินแคลเซียมอะไรของมันนะ แต่สิ่งจำเป็นของการเลี้ยง red eye skink นะฮะจำเป็นจริงๆคืออุณหภูมิแล้วก็ความชื้นชื้นนะครับทุกคน แต่ไม่ใช่แฉะ ถ้ามันแฉะเดี๋ยวผิวหนังมันเปื่อยนะครับผมชื้นก็พอนะก็เนี่ยเอาน้ำฉีดฉีดเนี่ยฉีดฉีดเนี่ยเพื่อเนี่ยเดี๋ยวฉีดฉีดฉีดไปให้มันชื้นก็พอทุกคน อันเนี้ยเราไม่ได้เลี้ยงเพื่อดูตัวเขาครับผมเราเลี้ยงเพื่อ เพื่อให้ตู้มันไม่เป็นเปลืองเนื้อที่ของบ้านนะ <laughs> เราเลี้ยงแค่แบบว่านานๆทีก็โผล่มาเห็นตัวทีนะฮะก็โอเค อันนี้เขาจะปรับตัวไม่ได้นะฮะเพราะว่าอุณหภูมิ 20 องศารอให้เขาปรับตัวได้ก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวผมนานๆเดี๋ยวมันจะโผล่ตัวมาหรือว่ามันชินกับผมแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับผม แต่การเลี้ยงสัตว์ในห้องเนี่ย รู้สึกเข้าที่สัมผัสได้นะผม เหมือนจะป่วยง่าย <laughs> เหมือนจะป่วยง่ายจริงๆนะผมตั้งแต่เอาสัตว์มาในห้องเพราะว่าปกติผมไม่ได้ป่วยมานานเลยทุกคนปีนี้ผมเอาสัตว์เข้ามาในห้อง เยอะมากๆนะผม เอามามันปกติปีที่แล้วผมแทบไม่ได้ป่วยเลยทุกคนผมไม่ได้ แทบไม่ได้ป่วยเลยนะปีที่แล้วโควิดผมก็ไม่ติดนะฮะ แต่ปีนี้ตั้งแต่ผมเอาสัตว์มาในห้องเนี่ยทุกคนผมสัมผัสได้ว่าร่างกายไม่รู้เหมือนกันนะแต่ไม่รู้แต่ที่ผมเป็นรู้สึกมัน อ่อนแอลงนะครับผมอาจจะเป็นภูมิแพ้อะไรก็ได้นะครับ มันแล้วแต่คนนะบางคนก็อยู่ได้ปกตินะ ก็ขอสวัสดีด้วยครับผมใครกดไลค์กด Subscribe ไอคลิปปลาโลมาน้อยทุกคนพูดผมจะมาพูดว่ามันอะคลิปนั้นผมถ่ายแบบไม่ได้คิดอะไรเลยทุกคนเข้าใจไหมผมถ่ายแบบเล่นๆแต่ขอบคุณมากๆนะครับมีคนดูถึง 10,000 คนแล้วนะ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวครับเดี๋ยวหายหวัดแล้วก็ว่างๆเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูมีสัตว์เต็มบ้านเลยคนแต่ผมไม่มีเวลามาถ่ายให้ดูนะครับ ผมวันหนึ่งผมมีเวลาแต่ก่อนเนี่ย ผมมีเวลาดูสัตว์แบบว่า ครึ่งวันแต่ทุกวันเนี่ยผมมีเวลาดูสัตว์ทั้งบ้านนะทุกคนแค่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ขายขากลับจากบ้านเพราะก่อนผมจะถึงบ้านก็เกือบ6 โมง 1 ทุ่มแล้วเว้ยผมก็มีเวลาแค่นั้นแล้วผมก็ง่วงแล้วผมมานอนต่อนะ บ๊ายบายกดไลค์ด้วยนะ